ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเวลาขณะนี้ก็เจ็ดนาฬิกานะครับสี่สิบสามนาที วันนี้ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับก็เดินทางจาก สามแยกกวนบุญหรือสามแยกเตางอยนะครับมาตามถนนสองสามสามเก้านะครับที่มองเห็นด้านหน้า มาถึง จุด เกิด อุบัติเหตุนะครับของ ป้าคำใสนะครับชาแนลนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ กลับจาก ขายของตลาดนะครับจะเดินทางกลับบ้าน พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เลย เกิดรถ พลิกคว่ำนะครับ ริมถนนนะครับสองสามสามเก้านะครับตรงที่มองเห็นนะครับ จะถึงเสาไฟฟ้าประมาณ สามเมตรนะครับสองเมตรสามเมตร นะครับตอนนี้ ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับก็จะมา ซ่อนขวัญนะครับ มาซ่อนขวัญ ป้าคำใสนะครับตามประเพณี โบราณนะครับ ประเพณีโบราณ ปู่ย่าตาละตายายนะครับที่ปฏิบัติกันมานะครับ อยากจะให้คนป่วยหายเร็วๆนะครับก็มา ซ่อนขวัญ คนไข้คนป่วย นะครับตาม ความเชื่อนะครับของโบราณหรือว่าปู่ย่าตายาย แต่ดั้งเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น ความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ ก็ เดินทางมาจุดเกิดเหตุก็ที่มองเห็นเดี๋ยวเราจะไป ซ่อนขวัญนะครับหลังจากนั้นก็จะนำ ขวัญ ไป ขึ้นไปนะครับจากนี้ไปก็ประมาณสิบกิโลนะครับไป ผูกแขนนะครับ ให้อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับของป้าคำใส นะครับก็อุปกรณ์นะครับในการ ซ่อนขวัญก็มีนะครับ ก็มีหนึ่งนี่นะครับ ก็จะมีไข่นะครับนี่มีไข่ มีไข่แล้วก็ ดอกไม้ ฝ้ายผูกแขนนะครับแล้วก็ข้าว อันนี้เป็น อันนี้เป็นเป็นเป็นข้าวนะครับเป็นข้าว อันนี้ก็จะเป็นฝ้ายผูกแขน อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ อ่าเราก็มาซ่อนขวัญ เชื่อว่านะครับขวัญก็จะ เข้าไปอยู่ในไข่นะครับ แล้วก็เอาไปผูกฝ้ายไปผูกแขน เสร็จแล้วก็ให้ คน ป่วย คนเจ็บนะครับ รับประทานเดี๋ยวเราทำพิธีก่อนนะครับ นี่ก็เป็นจุดนะครับจุด ป้าคำใสนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถวิ่งมาจาก ทาง นะครับ ก็ จะซ่อนเอาขวัญนะครับ บ้านการเอา นะครับก็เป็นพิธี พิธีซ่อนขวัญนะครับ หลังจากซ่อนเสร็จแล้วนะครับเราก็ นะครับเราก็จะเอาขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปหาป้าคำใส เอาขวัญไปส่งป้าคำใสนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาขวัญไปส่งป้าคำใส ก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับเพื่อ เอาขวัญไปให้ป้าคำใสนะครับ ก็ระยะทาง จากสามแยกควนบุญหรือสามแยกเต่างอย มาตรงสถานที่เกิดเหตุนะครับก็ ประมาณสิบ เอ็ดกิโลนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากมานะครับตักขวัญ หรือมา ซ่อนขวัญเสร็จแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังนำขวัญ ไปให้ป้าคำใสนะครับ เพื่อจะได้หายเร็วๆ วันนี้ก็เป็น วันที่สิบนะครับ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบห้าค่ำ เดือนเจ็ดปีมะเสงนะครับตรงกับวันอังคาร สีชมพูวันนี้ก็เป็นวัน อำนาจวาสนานะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ หกกิโลนะครับก็จะถึงนะครับประมาณ ครับตอนนี้ก็ <coughs> เดินทาง มาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้มาถึงบ้าน วันนี้ก็ นะครับไปซ่อนขวัญนะครับหรือไปตักขวัญ ก็นำมาถึงบ้านแล้วนะครับ อาการ ป้าคำใสตอนนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวัน อังคารนะครับ วันที่สิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ดปีมะเสงนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันอังคาร ก็จะ เอาขวัญมาแล้วครับตอนนี้เอาขวัญมาแล้ว มาถึงบ้านแล้วอาการ ป้าคำใสตอนนี้ก็สามารถ ลุก นั่ง ไปอาบน้ำ ได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นะครับก็ทานข้าวแต่ไม่ทานไม่มากนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอาการวันนี้ ก็ดีขึ้น ก็วันที่สิบสองนี้ก็ หมอนัดไปตอนเช้าก็ไปเต่างอยนะครับ ตอนบ่ายก็ไปสกลนคร แล้วก็วันที่สิบหก ก็นัดไปเต่างอยนะครับ วันที่ยี่สิบห้าไปตรวจ คลื่นหัวใจ นะครับที่โรงพยาบาลศูนย์ สกลนครนะครับยี่สิบห้ามิถุนายนตัวนี้ก็ นำขวัญมาถึงบ้านก็จะ เอาขวัญให้นะครับเอาขวัญให้